ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายสองสี่สิบห้านะครับ หลังจากเข้าไปพักผ่อนในโรงแรม นี่ก็คือหน้าโรงแรมเลย คึกคักมาก นี่จตุรัสคนก็มานั่งทานขนมทานอาหารกันนะครับ อากาศดีแล้วตอนนี้ หน้าโรงแรมตรงนี้มีรูปปั้นสเมิร์ฟอยู่ด้วยนะครับ เฮ้ยนี่โรงแรมหรือว่าสถานีรถไฟเนี่ย น่าจะเป็นสายรถไฟถ่ายกับรูปปั้นสเมิร์ฟ เอาเดินต่อ อากาศดีแล้วตอนนี้ดีใจจัง เมื่อกี้คืออากาศหม่นมากเมื่อเช้า แต่ก็ถ้าให้กลับไปคิดว่าตอนไปอะตอมเมียมแล้วดูวิวเนี่ยอากาศหม่นๆก็เสียดาย แต่ก็ต้องหยุดยั้งความคิดนั้นไม่งั้นเราจะเสียดาย นี่อะไรก็ไม่รู้นี่เป็นลาน อ๋อที่จริงตรงรูปปั้นสเมิร์ฟตรงนั้นมันก็ออกมาทางเนี้ยได้เลยเนาะมันเป็นโรงแรม แต่ว่าเป็นส่วนต่อกับไอ้ตรงสถานีรถไฟบรัสเซลเซ็นทรัลตรงเนี้ยนะนี่ก็คือเด็กๆมาทัศนศึกษาเต็มเลย วันหยุดนักท่องเที่ยวเยอะ แต่วันธรรมดาก็จะเจอเด็กๆนะครับ นี่ขนาดวันธรรมดาคนก็เยอะนะเนี่ย มีรูปปั้นข้างล่างเขียนว่าเอลิซาเบธ ไม่รู้เอลิซาเบธไหน แล้วก็ฝั่งเนี้ยจะเป็นเขาเรียกว่าตัวตัวเมืองชั้นบนเนาะตัวเมืองบน ส่วนฝั่งข้างหลังผมเนี่ยไอ้ที่ตั้งของกองปลาอะไรเนี่ย ก็เป็นตัวเมืองล่างก็จะเห็นว่ามัน มันอยู่ต่ำลงไปตรงเนี้ยแล้วข้างบนเนี่ยมันเป็นภูเขาแล้วก็ตรงเนี้ยจะมีรูปปั้นของอัลเบิร์ต ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าอัลเบิร์ตอะไร อาจจะแค่อัลเบิร์ต อัลเบิร์ตเฉยๆเลย นี่อันนี้ตัวเมืองชั้นล่างอ่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นบันไดตรงนี้ไป หลังจากขึ้นบันไดตรงนี้ครับมันจะเป็นวิว ของใครที่มาบรัสเซลก็ต้องขึ้นมาดูวิวนี้เดินใต้อุโมงค์ต้นไม้นะครับจะเห็นว่า ต้นไม้เนี่ยเขาทาสีขาวอะ ไม่รู้เป็นสีหรือเป็นปูน ป้องกันอะไรหรือเปล่าป้องกันงูหรือเปล่า ป้องกันงูปีนต้นไม้หรือเปล่าหรือป้องกัน ป้องกันหมาฉี่เหรอ พอเดินขึ้นมาจากด้านล่างตรงนั้นนะครับตรงอนุสาวรีย์ อัลเบิร์ตก็จะเจอกับลานตรงนี้เลย นี่ เป็นลานแล้วก็เป็นสวนดอกไม้นะฮะ ตรงเนี้ยเราจะเรียกว่า ลานอะไรเอ่ย Mount of the Art เนาะ นี่เลย Garden of the Kunstberg เขาเขียนว่าอย่างนี้ใน ใน Google Map เนี่ยไอ้นั้นอาจจะเป็นเมืองด้านล่างนะครับ แล้วตรงเนี้ยก็จะเป็น โซนเมืองข้างบนอยู่ตรงนี้ นี่ เมื่อกี้ผมก็เดินจากทางนั้นมานะฮะก็จะเจออันนี้ อันนี้ก็จะเป็น Musical Instrument Museum นะครับ หน้าตาสวยงามแปลกประหลาดด้านบนเขียนว่า Old England เกี่ยวอะไรกับ England เนี่ยถ่ายให้ดูรายละเอียดชัดๆนะ นี่ ก็สวยแปลกตาแปลกไปจากตึกรอบๆตรงมุมนี้เหมือนกัน ก็คือเป็นพิพิธภัณฑ์เครื่องดนตรีนั่นเอง อ่าและที่เขากำลังทำถนนซ่อมอยู่เนี่ยคือจัตุรัสปลาซัวยาวนะครับ ก็จะเห็นวิหาร แชงชาร์กซูกูเดนแบกนะครับเป็นวิหารคาทอลิก อันนี้เป็นศิลปะแบบนีโอโกธิกนั่นเอง ไม่ใช่สิเป็นแบบนีโอคลาสสิก นะแต่ว่าเขาทำตรงนี้อยู่ แล้วก็ตรงนี้เป็น พิพิธภัณฑ์ Musée Magritte Museum พิพิธภัณฑ์ศิลปะอะไรสักอย่างตรงนี้ ผมก็อยู่หน้าจัตุรัส แล้วก็มีรูปปั้น น่าจะเป็นกษัตริย์ อะไรสักอย่างเป็นกษัตริย์ยุคกลางเนี่ยอยู่ข้างหน้านะฮะ ใส่มงกุฎแบบนั้นถือธง แล้วก็ถือโล่ น่าจะกำลังไปออกรบ นี่ด้านบนจั่ว ก็มีรูปปั้นก็มีรูปวาดพระแม่มารีแล้วก็พระบุตรพระเยซูนั่นเองนี่ แล้วก็น่าจะเป็นนักบุญต่างๆอยู่หลายรอบแล้วก็มีเทวทูตด้วย ข้างหลังเนี่ยเป็นเทวทูตที่ติดปีกอ่ะ อ่าให้ดูรายละเอียด อันนี้เซนต์ ชาร์กซู คนเมื่อกี้นั่นเองแน่เลย ถ่ายถึงยอดเลยอ่ะ เป็นรูป ครอสเป็นรูปไม้กางเขน ตรงเนี้ยก็เป็น Royal Palace of Brussels นั่นเองนะครับ ก็เป็นที่อยู่ของเอ่อราชวงศ์ของกษัตริย์ แล้วก็ด้านหน้า Royal Palace เนี่ย ก็จะเป็น museum เป็นเอ่อ Royal Gallery อยู่ตรงนี้เออน่าสนใจนะฮะ เดี๋ยวลอง ไปดูนิดนึงแล้วกัน museum ส่วนใหญ่ของเบลเยียมเนี่ยราคาจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อย บาท Royal Gallery เข้าไปดูหน่อยดีกว่า ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ใน museum แล้วนะครับ ราคา สิบ เหรียญนะครับ ค่าเข้าชมก็ สามร้อยเจ็ดสิบ บาทประมาณนั้น นี่รูปแรก เขาบอกว่าเป็นรูปของศิลปินแยนโวลาดนะครับ ตอนประมาณปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ เป็นกลุ่มนักเรียน ที่สื่อถึงความไร้เดียงสาเนาะ ถูกจับมาเดินขบวนเพื่อเฉลิมฉลอง กษัตริย์ลีโอโพลด์ที่สองแต่งงานนั่นเอง นี่คือบริเวณ จัตุรัสของพาเลสเมืองบรัสเซลส์นั่นเอง นี่เขาว่าแสดงถึงความน่ารักไร้เดียงสาเนาะ ก็จะดูถึงความสดใสเนาะ ใช้สีแบบไม่ได้ฉูดฉาดมากสีอ่อนนะ แล้วก็ส่วนใหญ่เป็นสีขาว หมวกของเด็กก็เป็นสีเหลือง จุดเด่นก็คงจะเป็นเด็กๆหน้ากระดาน เป็นหมู่เด็กประมาณ สองหมื่น กว่าคน โอ้ดูรูปตรงนี้สีใหญ่มากนี่ ใหญ่โตเบ้อเริ่มเทิ่มเลย นี่รูปนี้ใหญ่มากเป็นรูปพระเอกของห้องเลย ถ้าให้ดูเองก็เป็นการจัดเรียงรูปที่สวยงาม เพราะว่าเนี่ยมันจะขึ้นตรงเนี้ยจะขึ้นไปอยู่ แล้วก็ตรงยอดตรงนี้จะเป็นธงเบลเยียม แต่ก็จะไม่ได้อยู่ในลักษณะที่แผ่หลาออกอะเนาะมันแต่ก็เห็นชัดว่าเป็นธงเบลเยียมเนาะนี่เขาบอกว่าเป็นการปลดแอกจากเนเธอร์แลนด์นั่นเองในปี หนึ่งแปดสามศูนย์ หลังจากที่สนธิสัญญาเวียนนาปี หนึ่งแปดหนึ่งห้า สภาคองเกรสเวียนนาเนี่ยก็ได้ให้การปลดแอกเบลเบลเยียมออกจากเนเธอร์แลนด์ทางใต้นั่นเอง แต่ดูภาพมันดูตื่นเต้นยังไงไม่รู้เนาะดูไม่ได้ปิติยินดีอะไรมาก ไม่มีใครมองกล้องเลยเอานี่มีเด็กทารกด้วยอันนี้ก็อยู่ใจกลางกรุงบรัสเซลส์นะครับ อยู่ที่จัตุรัสกลองพลาสนั่นเอง แต่ก็ดูเหมือนไม่ได้ต่อสู้นะ ไม่มีคนตายมีแต่คนเป็นลมอันนั้นไม่รู้คนเป็นลมหรือคนตายข้างล่างอะ่ะ มีเลือดออกหรือเปล่า หรือว่าโดนยิงสวยมากภาพใหญ่มากอันนี้เป็นรูปบอดี้บิลเดอร์นะครับ เป็นประติมากรรมนะฮะโหเหมือนกำลังโดนบีบคั้นยังไงไม่รู้นะหัวใจหายไปแล้ว แล้วก็มีมือมาบีบมาคั้นเห็นไหมเหมือนโดนบังคับอะ ที่หน้านี่กลายเป็นมือหมดเลยนี่รูปนี้ชื่อว่ารูปเพียต้านะครับ เป็นรูปที่ดังเหมือนกันวาดโดยโรเจอร์ฟอนโดเวเดนปี หนึ่งสามเก้าเก้า โอ้โห ปี หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งสามเก้าเก้า หกร้อย ปีมาแล้วอะ ก็คือเป็นรูปพระแม่มารีที่โอบอุ้มพระเยซูหลังจากถูกตรึงไม้กางเขนเนาะเนี่ยที่เท้าที่หัวเนี่ยมีเลือดออกเนาะ เนี่ยเป็นภาพการล่อลวงและทดลองของนักบุญแอนโทนีแห่งอียิปต์นะแล้วจะมีแบบเป็นสิ่งเหนือจริงอะ นี่เรือบินได้ คนขี่ปลาเห็นไหม คือดูเป็นแฟนตาซีไปเลยภาพลักษณะเนี้ยเป็นภาพสามแผงมีซ้ายกลางขวานะครับคนวาดคือไฮโรนิมัสบอสวาดตอนประมาณปี หนึ่งพันห้าร้อย นิดๆก็เป็นภาพแบบภาพจินตนาการเหนือจริงอะเนี่ยอย่างแบบนี้ก็ทริปทีกอีกอันทริปทีกก็คือภาพสามแผงนั่นเอง ส่วนมากก็จะเป็นภาพที่ไว้ตกแต่งโบสถ์แต่นี้เข้ามาไว้ใน museum ก็ถือว่าฮิตในยุคกลางนะครับยุค ศตวรรษที่ สิบสี่ถึงสิบหก สองคนนี้จะเป็นใครไปไม่ได้นะครับนอกจากอดัมกับอีฟนั่นเอง อันนี้วาดปี หนึ่งห้าห้าสาม โดยลูคัสคลานาดนะเป็นสองภาพแต่ต้องมาวางไว้คู่กัน แถวๆนี้นี่ต้องเป็นภาพที่มันต้องอยู่คู่กันหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีเป็นภาพทริปทีคแบบเนี้ย รูปนี้ดูสบายตาดีจังชาวประมงตกปลาเอ้ยตรงนี้เป็นพระเยซูเน่เน่เน่นี่ เขาบอกว่าเป็นปาฏิหาริย์พระคริสต์นะครับที่ทำให้ตกปลาขึ้นมาได้นี่เรืออื่นไม่มีปลาเลยมีแต่เรือลำนี้ที่ได้ปลาอย่างรูปเนี้ยวาดปีหนึ่งห้าห้าเก้า โดยปีเตอร์อาร์เซนคือคนเนี้ยเขาบอกว่าชอบวาดภาพแนวชีวิตประจำวันรูปเนี้ยชื่อว่า The Cook เขากำลังทำอะไรอยู่กำลังจะปิ้งไก่ เตรียมอาหารอยู่นี่นี่ก็เป็นรูปวาดของปีเตอร์อาร์เซนหมดเลย เห็นไหมก็เป็นรูปแบบคนกำลัง เป็นชีวิตประจำวันในนี้กำลังจับไก่ สงสัยถนัดไก่ อันนี้ก็มีรูปเห็นไหมคนกำลังถือไก่โอ้รูปนี้จินตนาการล้ำเลิศมาก อันนี้ของปีเตอร์บลูเจลที่หนึ่ง ชื่อรูปว่า The Fall of the Rebel Angel อันนี้วาดปีหนึ่งห้าห้าเก้านะฮะ เห็นไหมจะมีความแบบจินตนาการมากเลยอะ มีปลาปลาตัวเท่าคนเลยเนี่ยมี อันนี้น่าจะเป็นนางฟ้าที่กำลังลงมาปราบสัตว์ประหลาดแน่เลยเพื่อช่วยเหลือโลกมนุษย์หรือเปล่า ไอ้ตัวนี้น่ารักจัง ตัวนั้นน่ารักมากเลย โดยรวมแล้วนึกถึงไอปีศาจใน Spirit Away เลยของสตูดิโอจิบลิภาพแบบนี้ก็ชอบเหมือนกันดูแบบสบายตาดีอันนี้ก็ของปีเตอร์บลูเจลที่หนึ่งนะ Winter Landscape with Bird Trap ก็คือมีรูปนกกาแล้วก็แม่น้ำก็กลายเป็นลานน้ำแข็งอันนี้วาดที่ Brussels อันนี้ก็ผลงานของคนเดียวกันเห็นไหม เป็นรูป วิถีชีวิตชาวบ้านในฤดูหนาวสวยจังเลยอ่ะรูปแนวนี้ก็มีคนชอบวาดเนาะในยุคนั้นเนาะ นี่ดูวุ่นวายเนาะชอบที่สีที่มีความตัดขอบชัดมาก แล้วก็ดูหน้าคน นี่ ตลกดีก็เป็นรูปที่หน้าตาคนดูตลกดีโทนสีก็จะเป็นน้ำตาลแล้วก็สีแดงที่ปลายปลายนะครับแล้วก็สีดำดูวุ่นวายแต่ก็สวยน่าจะอยู่ในตลาดอยู่ในเมืองแนววิถีชีวิต อันนี้ก็เป็นรูปวาดของปีเตอร์บูเจลเหมือนกัน เขาชอบวาดคนแบบตาปนๆเนาะผิวซีดๆดู ไม่รู้ขาดสารอาหารหรือเปล่า นี่คนนี้ขาดสารอาหารแน่เลยเนี่ย ผม ผมหัวล้านไปหมดแล้วพุงก็โลเป็นโรคตับได้เลยเป็นดีซ่านอันนี้เหมือนแย่งกันน่าจะแบบ ยุคของความทุกข์ยากแน่เลยเนี่ย ห้องนี้เป็นงานของปีเตอร์พาวลูเบนทั้งนั้นเลยที่ผมเล่าให้ฟังว่าเป็นจิตรกรเอก เอ่อในยุคบาโลกนะครับเป็นจิตรกรชาวเฟลมิช ศตวรรษที่สิบหก สิบเจ็ดที่เขาชอบวาดเอ่อเป็นเนี่ยรูปเทพอย่างเงี้ย อันใหญ่มากเนี่ยอันนี้ก็ของปีเตอร์พาวลูเบน ที่อยู่ในห้องนี้แหละ อันนี้เป็นรูป พระแม่มารี สวยเนาะมันเป็นระเบิดขึ้นมาจากตรงเนี้ยเนี่ยมันระเบิดขึ้นมาภาพมันระเบิดขึ้นมา แล้วมีพระแม่มารีอยู่ข้างบนก็เป็นคนที่ชอบวาดวาดแนวศาสนา แล้วก็คนเนี่ยจะดูอิ่มเอิบ อันนี้ก็เป็นรูปโพรมีธีอุสนะครับ ใครทราบตำนานก็เขียนบอกได้ น่าจะโดนจับทรมานอยู่เนี่ยมีพันธนาการ แล้วก็มีเหยี่ยวมาจิกกัดแบบสีหน้าเจ็บปวดมาก เหยี่ยว ถึงหนังขึ้นมาเลยตรงหัวใจเลยรูปนี้ก็วาดคนตายได้น่ากลัวมากเขียวเลยเนี่ย นี่เน่าแล้วเนี่ยรูปนี้ก็สวยอันนี้ดูเป็นวิถีชาวบ้านมากๆชื่อรูปว่า Market Garden Courtyard นะครับวาดปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสาม ที่ลอนดอนก็ดูเป็นวิถีชีวิตชาวบ้านเนาะเขาจะมีเทคนิคพื้นหลังเนี่ยดูมืดเพื่อให้คนดูเด่น เนี่ยเหมือนกับภาพเนี่ยไอเนี่ยก็เป็นคนวาดคนเดียวกัน ชื่อยานซิเบรกอันนี้วาดตอนต้นศตวรรษที่สิบแปดอันนี้ชื่อภาพ Farmy Yard ก็จะเป็นรูปของคนในฟาร์มนั่นเองเนาะเข้าใจว่าเทคนิคก็คือว่าไอ้เขาทำให้ตัวบ้านเนี่ยมันดูมืด และตรงคนเนี่ยทำให้มันสว่างทำไงก็ได้เป็นสว่าง ก็เลยจับใส่เสื้อสีแบบขาวๆอะไรไว้ก่อน แล้วก็ด้านหลังก็คือทำให้สว่างก็ได้แต่ตรงนี้ต้องมืดไว้ตรงนี้จะได้เด่นขึ้นมาอีกเนี่ยก็มีไก่มีสัตว์นานาชนิดเนาะ ก็เป็นวิถีชาวบ้านใบหน้าก็ดูแบบเห็นไหม คล้ำๆเนาะ วิถีชาวนา ผู้มีรายละเอียดมากเลยว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้างข้างในมีม้าอยู่ด้วย แม้ว่าดูมืดๆแต่ก็มีรายละเอียดนะฮะ สวยมากนี่ก็วาดคนเดียวกันกับเมื่อกี้ที่เป็น Market Courtyard นะครับโอ้รูปนี้ก็สวยมากรายละเอียดเยอะมาก คนวาดรูปนี้ต้องเก่งมาก นี่ เป็นแบบ วาดรูปแกลเลอรี่แล้วมีรูปในรูป แต่ต้องดูว่าไอ้รูปพวกเนี้ยมันมีอยู่จริงหรือเปล่าหมายถึงว่าก็เป็นรูปจริงแล้วก็เขาก็วาดลงไปวาดลงไปทีละรูปหรือว่าเป็นรูปที่เขาวาดขึ้นมาเองจุดเด่นก็คือน่าจะเป็นตรงกลางก็คือมัน มันก็ยังมีดูมีจุดเด่นอยู่ไม่ใช่สเปซสปะมาก ก็คงจะทำให้ตรงนี้มันเป็นสีแดง แล้วก็ตรงกลางก็คนใส่ชุดสีดำแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นประตูแบบโค้งก็เลยทำให้ตรงนี้ดูเป็นศูนย์กลางขึ้นมาแต่ผู้หญิงคนนี้ก็ดูเด่นเนาะผู้หญิงคนนี้ ก็ดูเป็นจุดเด่นเหมือนกันเพราะว่าใส่ชุดสีขาวอยู่คนเดียวเลยดูสว่างอยู่คนเดียวเลย สวยงามดี รูปนี้คุ้นๆจังเหมือนเคยเห็นแล้วเลยเหมือนคนเนี้ยชี้ให้ดูไม่รู้ดูอะไรดูหนังสือ ไม่รู้หนังสือเขียนว่าอะไร แล้วจะมีรูปคนข้างหลังแอบอยู่อันนี้ของเดวิดลิกเคิร์ตสาม นะครับเป็นรูปวิถีชาวบ้านเหมือนกันกำลังทำแก้วแสงน่าจะออกมาจากข้างนอกส่องเข้าไปในบ้านมืดๆรูปนี้ยิ่งใหญ่อลังการมากอันนี้คือ Tower of Babel ในวาดในศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด นะครับ สวยมากดูแบบยิ่งใหญ่อลังการมากเนี่ยดูแบบ สูงเสียดฟ้าขึ้นไปเลยเห็นไหม เนี่ยพอมนุษย์สร้างหอคอยบาเบลซึ่งไปท้าทายว่าตัวเองเป็นทัดเทียมเทพเจ้าเนี่ย ก็เลยทำให้เทพเจ้าลงโทษโดยการสาปให้มนุษย์เนี่ยพูดภาษาต่างกันแล้วก็มีหลายเชื้อชาติก็เลยเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันนั่นเอง ก็เป็นแนวคิดในเรื่องของเชื้อชาติแล้วก็การพูดต่างภาษา แล้วก็การเกิดสงครามไอเนี่ยมองปุ๊บเดียวก็อยากมาเห็นเลย ดูแบบโอ้วาดแบบเรียบง่ายมากแล้วก็ขอบคมชัด สีส่วนใหญ่ก็เป็นน้ำตาลกับแดงเนี่ยพยายามเอาสีน้ำตาลในนี้แดงริบบิ้นแดงแอปเปิลก็มาใส่ก็เป็นสีแดงเนาะ มีแอปเปิลแอบอยู่ข้างหลังด้วยแต่ว่ามีสีฟ้าตัดอยู่ตรงนี้นิดนึง ไอ้นี้ชื่อว่า musical instrument ก็คือเครื่องดนตรีนั่นเองวาดในศตวรรษที่สิบเจ็ดปลายๆแล้ว อันนี้ดูยิ่งใหญ่อลังการ เป็นรูปกองทัพของพระเจ้าหลุยที่สิบสี่ อันนี้ว่าตอนปีหนึ่งหกหกเจ็ด ที่ทัวนาย ที่ทัวนายที่ไหนเอ่ย นี่ เนี่ยกองทัพอยู่ตรงนี้ อันนี้เขาต้องวาดให้ใหญ่เนาะเพราะว่ามันต้องมีรายละเอียดของ ของเมืองตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ แล้วก็ตรงกลางตรงเนี้ยก็จะเป็นรายละเอียดของกองทัพของพระเจ้าหลุยที่สิบสี่ แล้วก็พอถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นแบบ เอ่อตรงนี้ก็ต้องเป็นรูปคนที่ชัดขึ้นว่ามีอิริยาบถยังไงบ้าง เนี่ย ไอ้นี้กำลัง เตรียม ข้าวของอะไรหรือเปล่า จริงๆรูปนี้ก็สวยนะแต่ไม่รู้เป็นรูปอะไร สวยดีอ่ะเหมือนเป็นสวนสวรรค์ยังไงไม่รู้อ่ะเป็นรูปเทพหรือรูปอะไรเนี่ย สวยมากโทนสีฟ้าสีขาวแล้วก็สีแบบ น้ำตาลเหลืองๆดูเป็นแบบ อยู่ในฝันยังไงไม่รู้ ในสวนเนาะสวยมาก ก็อยู่จน มิวเซียมปิดเลย ตอนนี้เวลาประมาณห้าโมงเย็นแล้ว